นี่อะไร จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ คนสวย อูอูอู <laughs> สวัสดีค่ะ อือ อือ มองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อยสิ มองกล้องหน่อยสิ อูอู อูอู ฮะ ฮะ ไหน โบสวยๆ <laughs> เป็นผู้หญิงนะคะ อูอู จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ใครวะ จ๊ะเอ๋ ใครวะ นี่ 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 <laughs> ฮะ อ่ะ อ่ะ มองกล้องหน่อยลูก มองกล้องหน่อยลูก มองกล้องหน่อย ง่วงนอนแล้วมั้ง โอ้ย ดึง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 ดึงดึงดึง ไหนล่ะ ไหนล่ะ อย่าหลับนะ อย่าเพิ่งหลับนะ เอโอ ดึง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  อ่ะ มองกล้องหน่อยลูก หวาย คนอะไร กินนมแล้วก็จะนอนเลยเนาะ ฮะ กินนมแล้วก็จะนอนเลยเนาะ อิว มองกล้องหน่อยลูก หลับแล้วเหรอ หลับแล้วเหรอ อย่าเพิ่งหลับสิ อย่าเพิ่งหลับสิ คนสวยอย่าเพิ่งหลับสิคะ <laughs> สวยไหมคะ อู้ โอเค โอเค